สายลาเต้ซีรีส์ไม่เอาหวาน เชิญทางนี้ mezzocoffee ภูมิใจที่จะเป็นแบรนด์ไทย
เมส
และสนับสนุนเกษตรกรไทยใช้เมล็ดกาแฟ
โดยใช้
House Blend สูตรพิเศษจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุดในภาคเหนือของไทยให้ได้รสชาติของกาแฟที่หอมละมุนมีเอกลักษณ์อยากบอกว่าจริง
จาก ทำให้ และพร
ๆ แล้วความอร่อยของกาแฟเขามาจากความสดใหม่ของเมล็ดกาแฟ ซึ่งที่ร้านเมโซจะใช้เมล็ดกาแฟที่คั่วสดใหม่บดสดใหม่แก้วต่อแก้วให้ได้ช็อตกาแฟดีๆ
และ เพื่อ
มาปรุงเครื่องดื่มที่มีคุณภาพใครที่ไม่เอาหวานเชิญทางนี้เลยค่ะแนะนำเครื่องดื่มของทางร้านที่ผสมนมหวาน
และ พร
0%ซึ่งทางร้านนะคะจะใช้นมสดหอมมันนัวกลมกล่อมไปด้วยแคลเซียมและโปรตีนคุณภาพดังนั้นแค่เติมนมลงในเครื่องดื่มที่เราชอบ
ซึ่ง อุดม ดังนั้น
ก็เป็นการดูแลสุขภาพที่ทำได้ทุกวันนี้พรก็จัดมา
วัน
2 เมนูลาเต้เย็นและชาไทยลาเต้ ในส่วนของลาเต้เย็นแก้วนี้นะคะความนุ่มละมุนของนมสด
ใน มี
และกลมกล่อมลงตัวระหว่างเอสเปรสโซ่กับความหอมมันของนมกับคนที่ไม่ชอบกาแฟรสเข้มจัด
เหมาะ
และคนที่ไม่ชอบทานหวานอย่างพรเลยค่ะ ส่วนชาไทยลาเต้ทางร้านจะใช้ใบชาเกรดพรีเมียมมาต้มให้ได้ยอดชาไทยสดๆหอมๆ
ค่ะ นำ รส
บอกเลยละมุนเข้ากันสุดๆ
และ
ขอนำเสนอเบเกอรี่ของที่นี่ใช้เนยสดแท้
เขา
100%มีความนุ่มหอมของเนยอ่อนๆ
มี
ละมุนลิ้นมากๆพร้อมกับเครื่องดื่มลาเต้ซีรีส์บอกเลยฟินสุดๆและสุขภาพแบบฟินๆ
และทาน ดู
แบบนี้ด้วยลาเต้ซีรีส์ไม่เอาหวาน mezzocoffee นะคะ
ที่